สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะมาแชร์วิธีไล่ยุงสูตรธรรมชาติที่ดาวทดลองทำแล้วเนี่ยได้ผลดีมากๆเลยค่ะ วิธีทำเนี่ยก็แสนง่ายเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือดาวไปตัดใบตะไคร้มาประมาณนึงแบบนี้ค่ะ อย่างที่สองค่ะ ที่เราเด็ดออกเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็คือดอกกะเพราค่ะ เวลากะเพรามีดอกแบบนี้เนี่ยดาวก็จะเด็ดออกทิ้งอยู่แล้วนะคะ แต่วิธีนี้วันนี้เนี่ยดาวจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ก็เด็ดไปเลยนะคะ ดาวก็เด็ดมาประมาณหนึ่งกำมือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ไปหาเป็นกระถางค่ะ อันนี้เรามีอยู่แล้วนะ เป็นกระถางดินเผาที่รูปทรงเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอาจจะเป็นกระถางต้นไม้ที่เป็นดินเผาก็ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เราไปได้เป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ ตะแกรงตัวนี้เนี่ยก็เป็นตะแกรงที่เคยทำกรงนกค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำแล้วนะ ก็ตัดมาเลยค่ะ แล้วก็เอามาใส่กลางกระถางดินเผาของเราแบบนี้นะคะ ให้ออกมาในรูปทรงแบบนี้ค่ะ พอเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ดาวก็ไปใช้เทียนค่ะ เป็นเทียนเก่าๆนะคะ ดาวใช้เป็นฝาขวดน้ำค่ะ ตั้งวางนะคะ เวลาเราตั้งจะได้ตั้งง่ายๆแบบนี้ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามด้วย เดี๋ยวไปเริ่มใช้งานกันเลยค่ะ วิธีใช้นะคะ ดาวก็จะจุดเทียนค่ะ เสร็จแล้วเอาไปตั้งไว้ข้างล่างแบบนี้นะ พอเราจุดไฟเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็ใช้นี่ค่ะ อย่างแรกเลยล่วงไปแล้วนะคะ เราใช้ใบกะเพราหรือดอกกะเพราแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ลงไป แต่ส่วนมากเราจะใช้เป็นดอกกะเพราค่ะ เพราะว่าเราเด็ดทิ้งอยู่แล้วนะคะ สำหรับดอกกะเพราเนี่ย ใส่ลงไปนะคะ ตัวกะเพราที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็จะค้างอยู่ที่ตะแกรงค่ะ แล้วก็จะมีควันนะคะ ขึ้นออกมาค่ะ กลิ่นของควันที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่แบบว่าหอมๆไม่ฉุนเหมือนยากันยุงนะคะ แล้วก็วิธีนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าใช้ได้ผลดี เพราะว่าดาวเนี่ยจุดในห้องค่ะ แล้วจุดในห้องก่อนที่เราจะเข้าไปอยู่นะคะ อย่างเช่นเราจะเข้าไปอยู่ในห้องเนี่ยประมาณสักทุ่มหนึ่งเราจะเปิดแอร์ใช่ไหมคะ ดาวจะจุดยากันยุงสูตรธรรมชาติแบบนี้นะคะ วางไว้ตอนประมาณสักห้าโมงถึงหกโมงนะคะ ก็คือเราจะจุดแค่ประมาณสักสิบนาทีค่ะ เพื่อให้พวกยุงนะคะ บินหนีออกไปค่ะ สูตรนี้ไม่ใช่สูตรที่ฆ่านะคะ แต่เป็นสูตรที่ไล่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราไปจุดในที่โล่งแจ้งเนี่ย ขอบอกว่ากลิ่นมันจะแบบว่ากระจายนะ แล้วก็มันจะจางเกินไป บางทีก็จะดูเหมือนไม่ได้ผลนะ แต่ถ้าเราจุดในห้องเนี่ย ขอบอกเลยว่าได้ผลดีมากๆ ยิ่งพวกแมงมุมต่างๆนะคะ ที่เคยมาอยู่ในห้องเราเนี่ย หายไปเลยค่ะ สำหรับสมุนไพรต่างๆที่เราจะเอามาใช้ในการไล่พวกยุงแมลงต่างๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้เป็นพวกสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุนได้ทุกชนิดเลยค่ะ อย่างที่บ้านดาวนะคะ เราก็ใช้เป็นตะไคร้ค่ะ ใบกระเพรานะคะ หรือว่าถ้าบ้านใครนะคะ มีใบพวกมะกรูดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกสมุนไพรต่างๆที่มีกลิ่นฉุน เราก็สามารถที่จะนำมาใส่เพื่อที่จะใช้ไล่พวกยุงแล้วก็แมลงต่างๆได้ด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีง่ายๆที่เรามาบอกกันนะคะ ลองแล้วได้ผลดีก็เลยมาแชร์ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ เป็นสูตรที่ปลอดภัยกับทั้งคนและสัตว์ด้วยค่ะ เป็นสูตรธรรมชาติที่เราสามารถทำได้เองนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ